สวัสดีครับ ทำน้ำปลาร้าต้มสุกเสร็จแมบแมบ นะลองชิมซะเลยไม่เคยทำสักทีนะครับ เออ ซื้อเขากินตลอดเนาะวันนี้ คุณยายจุ๋มอุดรธานีเขา เขาฝากน้ำปลาร้ามาให้กระปุกใหญ่ๆกระปุกหนึ่ง นะครับก็เลยเอามาลองทำเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกดู นะครับเออ วันนี้ลอง เสร็จมาคู่นะฮะก็ลองส้มตำสักครกเป็นไง มีมะละกอสับอยู่ นิดหน่อยนะครับนะใส่ถั่วฝักยาววันนี้ตำถั่วลิสง นะตำไทยปน ใส่ปลาร้า นะครับก็ลองกินดูนะฮะอยากจะชิมน้ำปลาร้าว่าเออมันมันใช่ไหมไอ้ที่เราซื้อเขากินเนี่ยนะฮะก็ เออต้ม พักใหญ่ๆแล้ว นะครับกรองเอาก้างออกเนี่ยมีมะละกอเหลืออยู่เท่านี้แหละ นะครับใส่ถั่วฝักยาวบ้าง ถั่วลิสงบ้าง นะฮะ กระเทียมพริกขี้หนู นะน้ำมะนาว น้ำปลาเค็มไม่ต้องใส่นะเดี๋ยวรอน้ำปลาร้าต้มสุกก็แล้วกัน นี่นะฮะอันนี้ขวดเล็กนะขวดใหญ่ยังมีอีกตั้งขวดเบ้อเร่อเลย เอาเอาน้อยๆก่อนนะโซเดียมเยอะนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วชิมดูนะฮะเปรี้ยวหวาน นะครับเค็มน้ำปลาร้าต้มสุก นะฮะลองกินคนละนิดหน่อยพอนะครับเป็นการชิม ในการทำน้ำปลาร้าต้มสุกครั้งแรก โรยถั่วสักหน่อยมีผักสักนิดนะครับกินแล้วก็โอ้เข้าท่าแห่เนี่ยมันใช่เลยครับ สวัสดีครับ